กลับมาที่โควิดอีกสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่ทราบกันถ้าเป็นศพที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยเผาทันที
ใช่ใช่ โอ้
นะฮะทีนี้ตำรวจเขาก็กลัวว่าจะมีการสวมรอยหรือเปล่า
โอ้น่ากังวลนะ
เป็นฆาตกรรมอำพรางแล้วมาบอกว่าติดโควิดหรือเปล่า
แล้วเผาเลย
แล้วเผาเลยอย่างนี้เนี่ย
แล้วศพโควิดเนี่ยเปิดดูก็ไม่ได้
วันนี้เนี่ยนะฮะมีคำเตือนเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องให้ความสำคัญตำรวจบอกว่าก็อาจจะมีก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะเกิดมีฆาตกรรมอำพรางอะไรแล้วก็มาแจ้งเนี่ยนะฮะว่าเป็นผู้ป่วยโควิดอยากจะให้เผาเลยเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยอยากจะให้ทางวัดตรวจสอบ
ค่ะ
ทางพลตำรวจตรีสุเมธปุณศรีนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามกล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่ามีความเป็นไปได้อยากให้ทางวัดเนี่ย ระมัดระวังด้วย
ค่ะ
อาจจะเป็นการฆ่าฆาตกรรมอำพรางมาแล้วเอาศพมาให้ทางวัดเผาแล้วมาบอกว่าเป็นศพผู้ป่วยโควิดแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้
อืม
เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยอยากให้ทางวัดตรวจสอบเพราะว่ามันเป็นช่องของมิจฉาชีพนะฮะตรวจสอบยังไงทีนี้
ค่ะ เขาบอกว่าก็ควรที่จะมีเรื่องของใบมรณบัตรนะคะคือตำรวจแนะนำแบบนี้ค่ะแนะนำเลยนะว่าวัดที่จะรับเผาศพเนี่ยควรจะตรวจสอบเอกสารที่มากับศพเช่นใบมรณบัตรถ้าไม่มีมาแสดงว่าไม่สามารถเผาศพได้นะคะแต่ถ้ามีมาก็เผาได้แต่ปัญหามันก็จะมีว่าใบมรณบัตรกับผู้ตายเนี่ยมันคนเดียวกันไหมเปิดดูก็ไม่ได้ด้วยนะคะ
อืม อืม
ต้องมาตรวจสอบอีกว่าคนที่เอาศพมาส่งนะมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นมูลนิธิในพื้นที่หรือเป็นญาตินะคะที่วัดน่ะรู้จักดีนำส่งมาเผาเนี่ยอ่ะอันนี้เชื่อถือได้แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจบอกว่าวัดเนี่ยสามารถที่จะปฏิเสธการเผาศพได้ถ้าดูแล้วเอ๊ะมันตำแหน่ง
เออ ครับ อืม
มันไม่น่าจะใช่หรือเปล่ามันมีการอำพรางหรือไม่อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของทางวัดตำรวจบอกแบบนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ทางวัดอาจจะ ไม่มีความมั่นใจ ช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้ศพที่มาห่อมาจะต้องมีหนังสือมาครับ ศพทุกศพที่ไปวัดจะต้องมีหนังสือมาไม่ว่าจะกู้ภัยนำส่งหรือว่าญาติพี่น้องเขานำส่งจะต้องมีหลักฐานตัวใดตัวหนึ่งอย่างน้อยๆใบมรณบัตรจะต้องมี ใบมรณบัตรถ้าไม่มีใบมรณบัตรเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ย จะฌาปนกิจศพไม่ได้ นะครับ เพราะคนจะฌาปนกิจศพได้จะต้องมีหลักฐานว่าตายจริงเพราะไม่งั้นเราไม่รู้ศพอย่าว่าแต่คนที่ติดโควิดแล้วศพใครเรายังไม่รู้เลยเราจะเผาได้ยังไง ใช่ไหมครับการเผาเราต้องรู้ก่อนว่าคนนี้คือใคร มีใบมรณบัตรไหมทีนี้ ปัญหาคือไอ้ใบมรณบัตรไอ้ศพเนี่ยคือคนเดียวกันหรือเปล่า ใช่ไหมครับที่วัดอาจจะเป็นห่วงตรงนี้ ก็ต้องดูว่าผู้นำส่งน่าเชื่อถือแค่ไหน นะครับซึ่งถ้าเป็นตำรวจนำส่งโรงพยาบาลนำส่งญาติพี่น้องเขานำส่งเองเนี่ยมันก็น่าเชื่อว่าเพราะญาติพี่น้องคงไม่เอาตัวเองไปยุ่งกับศพอะไรก็ไม่รู้เรารับเป็นเจ้าภาพ ซึ่งมัน ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ ทีนี้ถ้ากู้ภัยนำส่งกู้ภัยเขารู้ระเบียบอยู่แล้วเขาต้องมีใบมรณบัตรมีอะไรเยอะแยะ เพราะทางวัด อย่างเดียวเลยก็คือดูหลักฐานการนำส่งแค่นั้นถ้าไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยไว้ก็สามารถที่จะปฏิเสธได้ ใครเอามาก็เอากลับไป
อันนี้ก็ทุกวัดแหละเนาะสามารถที่จะนำไปพิจารณาได้นะคะไม่เฉพาะแค่จังหวัดสมุทรสงครามเนาะ
อืม ใช่ใช่นะฮะ ครับผมนะฮะต้องช่วยกันดูช่วยกันสอดส่องในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ